ที่เถาหยวนกัน เดี๋ยวเราจะไปหารองเท้ากันนะ วันนี้จะมาเดินหารองเท้ากัน เดี๋ยว ขออนุญาตทิ้งขยะแป๊บนึงนะคะ ไปทุกคน อ๋อ Marc and Jacob เออกระเป๋าสี สีแบบ สีแซ่บมากนะคะ นี่เป็นร้านแน Marc and Jacob นะ รองเท้าสีกระเป๋าสวยมาก อันนี้ วันนี้ บอกได้ว่า outlet เงียบมาก เงียบแบบ เงียบ เงียบจริง ๆ นะ อาจจะด้วยความที่ว่าฝนมันตกหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราไปเดินที่ร้าน Adidas กันก่อน แล้วเราก็จะไปที่ Charles and Keith นะคะ ไปดูรองเท้ากัน จะ ตอนแรกจะไปดูรองเท้าของ Charles and Keith อยู่ตรงนั้น เดี๋ยวไปดู Charles and Keith ก่อน จะไปดูรองเท้า มันจะมีรองเท้าสีชมพูขนปุกปุยในเว็บไซต์เขามีขาย แต่ว่าในร้านมันไม่มีแล้วนะคะ มันตกรุ่นแล้ว เราก็เลยคิดว่า เฮ้ย มันน่าจะอยู่ในร้านหรือเปล่านะคะ แต่กระเป๋ายี่ห้อนี้ก็น่ารักนะ กระเป๋าของ Longchamp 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 มันจะมี Longchamp อันหนึ่งมันน่ารักมากเลยนะทุกคน เห็นไหมคะ Longchamp สีมัน colorful มากอะ สี colorful มาก Longchamp Longchamp นะจ๊ะ เมื่อกี้ฉันเดินมา Charles and Keith อยู่ไหน อา อยู่นั่น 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 เออ งง เดินแล้วก็งง งง งง ไปเดี๋ยวเราไป Charles and Keith กันทุกคน ตอนนี้มันไม่ค่อยมีคน เดี๋ยวเราไปแอบดูก่อนว่าเราจะได้รองเท้าไหม เราอยากได้รองเท้า Charles and Keith มันจะเป็นสีชมพูขนปุยๆนะ แต่ว่า ตอนนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะมีหรือเปล่านะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกัน ไม่ค่อยมีคนนะจ๊ะ outlet วันนี้เงียบมาก เงียบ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  เงียบจริงๆนะจ๊ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ มาเจอกันที่ร้าน Charles and Keith เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะมีรองเท้าที่เราอยากได้ไหม เดี๋ยวเราค่อยเข้าไป ตรงนี้รองเท้าลดราคานะคะ อืม เห็นไหม ใครเข้ามาแล้วฝากกด ไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ มา Window Shopping แป๊บหนึ่งนะ มันไม่มีคู่ที่เราอยากได้อะ สงสัยคู่นั้นต้องสั่งทางออนไลน์อย่างเดียว มันไม่มีที่แบบปุกปุยปุกปุยอะ คนปุกปุยปุกปุยอะ ลองชม แล้วเดี๋ยวไปร้าน อืม มี Adidas Adidas ถ้ามันไม่มีรองเท้าที่เราอยากได้เราก็จะไม่เข้าหน้า Charles and Keith เพราะว่า เราก็ไม่ได้อยากจะซื้อกระเป๋า เราอยากซื้อรองเท้า แล้วก็กางเกงสลับกันไปปีนเขาของเรานะคะ เราจะมาเตรียมตัวเตรียมชุดไปปีนเขากันนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปร้าน Adidas กันเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะคะ กลับกล้องให้ดู Adidas Adidas ไปดูเสื้อแม่ชม Adidas เซลล์กี่เปอร์เซ็นต์ ไปดูกัน สาม สามชิ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่ชิ้น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะของ Adidas ที่ outlet นะ เดี๋ยวพาไปดู เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ดูก่อนเอาเสื้อเสื้อ ตัวนี้ได้อยู่ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ เออเสื้อตัวนั้นน่ะได้อยู่นะ แต่มันหนานะ มันหนา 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 ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวดูราคาก่อน สองพันกว่า ตัวนี้ก็สวย ตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้พันสองนะคะพันสองผ้าได้อยู่ผ้าได้อยู่ สวัสดีทุกๆคนนะคะเข้ามาแล้วฝากกดติดตามไปด้วยนะคะ เราอยู่ที่ร้าน outlet ของอ่า Adidas นะคะ Adidas เดี๋ยวเราจะให้ดูกำลังหาเสื้อค่ะเสื้อค่ะเสื้อ เสื้อที่จะใส่นะคะ มีกางเกง เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวดูกางกางเกงก่อน ใส่กางเกงออกกำลังกายนะคะสำกางเกงสลับปีน ใส่ออกกำลังกาย ใส่ไปปีนเขาก็ได้ มันกระชับดีนะทุกคน ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ อะ ตัวนี้ อันนี้ไม่ได้เข้าอยู่ใน พันกว่าบาท แต่ว่าไม่ได้ร่วมใน อ่าส่วนลดนะคะ ไม่ได้ร่วมในส่วนลด ส่วนลดของเขาก็คือซื้อ ตัวที่สามลดสามอันลดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าสี่อันลดหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ มันยาวมันยาว ตัวนี้มันยาว มันจะเป็นสักยาว นะทุกคน ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ เราจะไปซื้อ กระโปรงกระโปรง ไปดูรองเท้ากัน ไปดูรองเท้ากัน อันนี้เสื้อผ้าเด็กนะคะ ของ Adidas นะ เดี๋ยวเราไปดูรองเท้ากัน ไปดูรองเท้า รองเท้ารองเท้า ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตาม กดไลค์ด้วยนะจ๊ะ คู่นี้สองหนึ่งเก้านะคะคู่นี้ แต่เราอยากได้ของ New Balance มากกว่า เราจะมาดู เอ่อ มันจะมีบางรุ่นที่เราอยากได้อยู่ นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งดู รุ่นที่เราอยากได้ก่อน รุ่นนี้ Samba Samba เท่าไหร่ Samba สองเก้าเก้านะ Samba สองเก้าเก้าถ้า Samba คู่นั้นจะเป็นสองสามสาม เออ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ด้วย เดี๋ยว มันจะเป็นรุ่นเก่าๆนะทุกคน เป็นรุ่นเก่าๆซะมากกว่านะคะ ไปเดี๋ยวเราออกไปดูอีกร้านหนึ่งมันจะมีสองร้านนะ Adidas น่ะมันจะมีสองร้าน นะคะ เดี๋ยวเราไป New Balance กันไป New Balance กัน ไป New Balance กัน Outlet คนเบาบางมากวันนี้ นะคะ เบาบางจริงๆเบาบางจริงๆ บางหูบางตามากอะเออ เดี๋ยวหาอะไร ของกินกินก่อน หวานหวานกินก่อน สวัสดีจ้าเข้ามาแล้ว ทักทายกันได้นะคะ เราอยู่ที่ Outlet ที่ Korea Outlet จ้า เรามาหารองเท้า แต่ว่า ดูจะหาไม่เจอ เดี๋ยวมาหาโซน ของกินป๊าบ นะ เอาตามจริงนะเจอก็คือ outlet ของไต้หวันก็ค่อนข้างสินค้าก็จะมีพวกรองเท้าแหละที่มันราคาจะดีหน่อยรองเท้ากีฬาอะไรพวกเนี้ย นะคะ แต่ถ้าเป็น แบรนด์พวกแบรนด์ใหญ่ๆมันก็ยังราคายังสูงอยู่ อันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะของ Lee Levi's ของ Lee นะคะ อา มีคนเข้าไหม มีพนักงาน นะคะ มีพนักงานน่ารักไหมอะตุ๊กตาของ Levi's นะคะนี่ของ Lee น่ารัก สวัสดีทุกๆคนนะคะ เราอยู่ที่ Outlet จ้า ตอนนี้ดิฉัน กำลังมองหาที่ซื้อน้ำ ซื้อน้ำอยู่ ซื้อน้ำอยู่ หาร้านขายขนม ขนม ขนมก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันที่ อ่า ที่จงลี่นะคะ จะไปซื้อของที่จงลี่ด้วย อันนี้แก๊ปนะคะ ร้านแก๊ป แก๊ป แก๊ป นะ เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะจ๊ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขออนุญาต ไปหาของกินแป๊บหนึ่ง ร้านนี้อร่อยนะ มันจะเป็น มันจะเป็น อ่า ของ ของ ของไอ้นั่นน่ะ ผัด ผัดถังอะไรอะ ทะเลถังแตกบ้านเราอะ เออ อร่อย อร่อย ร้านนี้อร่อย เออ แต่ต้องเข้าคิวนานนิดหนึ่ง นี่ น่ารักอะ Pop Mart Pop Mart Pop Mart Outlet Pop Mart Outlet น่ารักมาก ทุกคน สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ เป็น Pop Mart ที่ outlet น่ารักมากอะ ดู Window Shopping แป๊บหนึ่ง Window Shopping แป๊บหนึ่ง Window Shopping Pop Mart Pop Mart เออ มาเปิดที่ outlet ด้วยแก อืม เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวขออนุญาตเลาะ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 แถว Pop Mart ข้างหลัง Pop Mart นิดนึง เดี๋ยวจะไปหาน้ำกินก่อนนะคะ อืม เมื่อกี้ไปดูรองเท้ามารองเท้า Adidas แต่มันก็ไม่ได้ มันไม่ได้มีคู่ถูกใจนะคะไม่ได้มีคู่ถูกใจ อันนี้ Pop Mart นะคะ Pop Mart ที่ outlet เปิดใหม่นะทุกคนเปิดใหม่ เออ เดี๋ยวจะพาดูเข้าไปข้างในเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปหาน้ำกินก่อนแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ก็จะเป็นทางไป X Park นะคะ X Park ใครที่มาที่จะไปเที่ยว X Park ไปดู X Park ก็ไปทางนี้นะคะ ซื้อบัตรได้ตาม เอ่อ แพลตฟอร์มออนไลน์ก็ได้ หรือว่าจะซื้อที่ อ่า หน้างานเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปหา ของ หาน้ำจิบก่อน หาจิบก่อน อืมค่ะสวัสดีค่ะค่ะเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ เราอยู่ที่ outlet outlet กัน เดี๋ยวขออนุญาตหาอะไรกินก่อนแป๊บนึงกินก่อนแป๊บนึง อืม น้ำ แล้วก็ หิว อยากกินอะไร หวานๆนะเออ เราไปหาอะไรกินกันสวัสดีทุกๆคนนะคะเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะ เดี๋ยวเราไปซื้ออาหารเกาหลีดีกว่า อาหารเกาหลีอาหารเกาหลี นะ แล้วเดี๋ยวมานั่งกิน แล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อ นะ